เหยียดเขีย
เด็ดค่ะ อ้าม
อาม ยืออะไรคะหนูกินอะไรคะ อ่าเก็บเก็บตามพื้นนั่นแหละหล่นนั่นแหละ
อืมแบบนี้
นั่นแหละจะได้ของเอออ้ำอ้ำเลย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 อ้ำเอง หนูกินอะไรคะ อามนี่นี่นะคะ กับข้าว
อันนี้อะไรอธิบายไป
นี่แกงผักขม หมดถ้วยเลยนะครับหมดถ้วยเลยกินหมดแล้วเอ้ยไม่ใช่เททิ้ง
ต้มข้าวต้มข้าวใส่แซลมอน
<laughs> ไม่ได้กินไม่หมดเททิ้ง
เอ๊ะ พอ
นี่อาหารเสริม ทอดปลาแซลมอน กับข้าวสวย เอาป้อนนี่ป้อนนี่แม่ อ้ำมาอ้ำหน่อยดิ อันนี้อาหารอาหารว่างเหรอคะ ดอกคุณนายตื่นสายนี่คืออาหารว่างเหรอคะ มันอร่อยมากเลยเหรอคะ ฮะ อ้ำอ้ำ อึ้มยืย